เอาแล้วครับมาดูครับ โอ้โห
เราใจปอบเบอร์
มันยอมกันที่ไหนเล่า ศิษย์กับอาจารย์ ดูครับ โอ้โหใส่กันยับครับ
โอ้โห
เอาละเว้ยถ้าปอนถอยหลังช้าเนี่ยอาจจะโดนนิโม่สอยแล้วครับ
อืม
นี่ครับ คู่อ้าไม่ใช่ดิครั้งแรกในประเทศไทยครับ หน้ายาว battle กันครับ
โอ้โหคุ้มค่าจริงๆฮะสำหรับคนที่มาอยู่ที่สนาม
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับ อ๋อหกห้า Top Secret อยู่ track B ครับ ลามหรือบุญตา ลามหกหกอยู่ทางด้าน track A ครับ ใครจะมีชัยรับอันดับหนึ่งรับเงินไป หนึ่งแสนบาทครับ อันดับสองครับ ห้าหมื่นบาทครับ
อืม
ตอนนี้อันดับสามเนี่ยเป็นของดุยเปิดและอันดับสี่เป็นของจ็อบแอนด์แจ็คนะครับ
เอาละครับเข้าไฟพร้อมแล้ว
เอาละครับกล้องทุกคนครับดูครับ
แล้วดูนะโอ้โห
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยนิดโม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 ยกแล้วนิดโมยกแล้ว
ออกไป ปอนชูเราไปดีกว่า โอ้โห
โอ้โหครับ
หกหก
ชิงไฟหกหกครับนิดโมเจ็ดสองครับเพราะฉะนั้นครับ จะเป็นทางด้านของอ๋อหกห้าครับรับอันดับหนึ่งไปครับ
เดี๋ยวต้องรอดูเวลา
อันดับสองแล้วครับเป็นบุญตาลามหกหกครับ
และอันดับที่สาม
เอาละครับตอนนี้ครับในการ battle นะครับจบลงแล้วนะครับ